สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่โอด้วยนะคะ วันนี้ค่ะทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ และเคสนี้เป็นเคสแรกของทางน้องเบนด้วยที่ส่งมอบให้กับคุณลูกค้าค่ะ อยากสอบถามพี่โอค่ะ ซื้อรถกับน้องเบนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็บริการดีครับ แล้วก็ติดตามดูในโซเชียลเนี่ยแหละ แล้วก็มาเจอน้องเบนซ์แล้วก็ถือว่าประทับใจในเรื่องของการติดตามเวลาเราบอกอะไรต่างๆ น้องก็จะคอยติดตามให้
ค่ะ
ก็ประทับใจดีครับ
ตัวรถเป็นยังไงบ้างคะพี่วันนี้
โอเคครับ ชอบเลย เพราะเป็นตัวรถที่ลองแต่งแฮมเมอร์กับวิกเตอร์ผสมกัน
อ๋อ
ก็ถือว่าโอเคครับ
ทำไมถึงเลือกใช้ฟอร์ดในชีวิตประจำวันคะพี่
ดูแล้วมันดูบึกบึนแข็งแรงดี แล้วก็เดินทางต่างจังหวัดบ่อย ก็น่าจะลุยได้ดีครับ
แล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อดีครับ ให้5เลย5ดาว
ให้5ดาวเลย
ครับ
อยากจะให้ทางพี่โอเป็นตัวแทนครอบครัวฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูมนิดนึงค่ะพี่
ก็มาเป็นครอบครัวฟอร์ดได้ ท่านใดที่ยังอาจจะยังไม่ได้เปิดใจลองใช้ ถ้าเห็นรูปลักษณ์ภายนอกแล้วเข้ามาที่โชว์รูมก็น่าจะติดใจทุกคนออกไปน่าจะ happy ครับ
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะเดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก็ส่งมอบรถพี่โอเป็นคันแรกเนาะก็ขอให้คันนี้เป็นรถที่ขนเงินขนทองของพี่โอนะคะค่ะเดินทางปลอดภัยทุกการขับขี่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วขอบคุณพี่โออีก
ค่ะ
ขอบคุณ
ครั้งนะค
ขอบคุณนะค
ครับขอบคุณ
ะ
ะ
สวัสดีค่ะ